ทีนี้มาดูใน test นะครับข้อ1เขาบอกว่า ส่องแสงผ่านช่องเปิดคู่ไปแทรกสอดกันบนฉากที่ตำแหน่ง ไปแทรกสอดกันบนฉาก ที่ตำแหน่งที่มีความเข้มสูงสุดลำดับที่3จากแนวกลาง นะ ความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงจากห้องเปิดคู่คือ เท่าไหร่นะครับ อันที่1เขาบอกว่า ดูตำแหน่งที่มีความเข้มสูงสุด ความเข้มสูงสุด ถ้าเป็นตำแหน่งที่มีความเข้มสูงสุดเนี่ยมันควรจะเป็น ตำแหน่งที่เกิดการแทรกสอดแบบไหนครับ ความเข้มสูงสุดก็คือสว่างมากที่สุด มันควรจะเป็นการแทรกสอดแบบ เสริมกันถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่มีความเข้มสูงสุด นะ เมื่อเป็นตำแหน่งที่มีความเข้มสูงสุดลำดับที่3นะคำว่าลำดับที่3หมายความว่า เวลาเราดูบนลวดลายการแทรกสอด นะ ก็คือสมมุติว่า เรามีช่องเปิดคู่ ใช่ไหมเรามีช่องเปิดคู่แล้วเราก็ให้แสงไปตกกระทบบนฉากนะครับแล้วพบว่า มันเกิดการแทรกสอด ตรงกลางเนี่ยมันจะเกิดแถบสว่างเกิดขึ้นใช่ไหมครับตรงกลางมันจะเกิดแถบสว่างเกิดขึ้นเพราะอะไร ตรงกลางนี้จะสอดคล้องกับแถบสว่างลำดับที่เท่าไหร่ครับ ก็คือ ถ้าเกิดเราบอกว่าเป็นการแทรกสอดแบบเสริมนะเงื่อนไขในการเกิดการแทรกสอดแบบเสริมก็คือ d sin เซตาเท่ากับ m แลมดา ตรงกลางเนี่ยมุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่ครับ แถบที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่ มุมเซตาเท่ากับ0ถูกไหมครับ ถ้ามุมเซตาเท่ากับ0ไซน์0เท่ากับเท่าไหร่ครับ ไซน์0เท่ากับ0เพราะฉะนั้นตรงกลางนี้จะสอดคล้องกับ ค่า m เท่ากับเท่าไหร่อันนี้ลองไปคิดดู ใช่ไหมครับ ทีนี้ เขาบอกว่า เขาดูตำแหน่งที่มีความเข้มสูงสุดลำดับที่3จากแนวกลาง เพราะฉะนั้นเราใช้แนวกลางเป็นตัวอ้างอิงใช่ไหมลำดับที่3จากแนวกลาง นั่นหมายความว่า ถ้าถัดมาเราเห็น แถบสว่างตรงนี้ก็คือลำดับที่1จากแนวกลางใช่ไหมครับเราเห็นแถบสว่างถัดไป ก็คือตำแหน่งลำดับที่2จากแนวกลาง ตำแหน่งถัดไป ก็คือตำแหน่งที่3จากแนวกลางเพราะฉะนั้นไอ้เขาสิ่งที่เขาสนใจคือตัวนี้ใช่ไหมตำแหน่งที่3จากถัดจากแนวกลาง เขาถามว่าความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงจากช่องเปิดคู่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คำว่าความแตกต่างของเส้นทางเดินแสงก็คือว่าไอ้แสงที่ออกมาจากช่องเปิดช่องที่1เนี่ย กับช่องเปิดช่องที่2เนี่ยนะครับ มีค่าความระยะห่างจากช่องเปิดช่องที่1ถึงตำแหน่งที่เกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันลำดับที่3กับเทียบกับจากช่องเปิดตำแหน่งที่ลำดับที่2เนี่ย ไปถึง ช่องเปิด ถึงการแทรกสอดลำดับที่3เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ คือระยะใช่ไหมสมมติตรงนี้คือระยะ S1 ตรงนี้คือระยะ S2 ถามว่า เดลต้า S มีค่าเท่ากับ S2 ลบ S1 เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เดลต้า S ถ้าเราดูจากในสูตรนี้เดลต้า S คือเทอมไหนครับ ถ้าดูจากสูตรนี้เดลต้า S คือเทอมไหนคราวที่แล้วเราพูดไปแล้ว นะ ผมเคยพูดไปแล้วนี่ ใช่ไหมเพราะว่าเราถือว่าฉากอยู่ไกลมากจนกระทั่งสองเส้นนี้ขนานกันใช่ไหมถ้าฉากอยู่ไกลมากจนสองเส้นนี้ขนานกันเนี่ย เราบอกว่าเดลต้า S คือเทอมนี้ เพราะฉะนั้น ถามว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเดลต้า S คืออะไร ตรงตำแหน่งนี้เดลต้า S จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ ที่ตำแหน่งที่เกิดแถบสว่างแถบที่3เดลต้า S จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับเปิดอีกทีหนึ่งคราวที่แล้วเราพูดไปแล้วเดลต้า S คือตัวนี้คราวที่แล้วเราพูดไปแล้วนะครับ เดลต้า S คือตัวนี้ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าเดลต้า S คืออะไร นะตำแหน่งที่เป็นการแทรกสอดแบบเสริมกันลำดับที่3เราจะได้เดลต้า S เท่ากับเท่าไหร่อันนั้นลองคิดดูนะครับนั่นคือข้อ1นะ ข้อ2เขาบอกว่า ฉายแสงความยาวคลื่น400และ500นาโนเมตรผ่านช่องเปิดคู่ที่มีระยะห่าง ระหว่างช่องเท่ากับ 0.025 มิลลิเมตรไปตกบนฉากที่ห่างออกไป 1.5 เมตร จงคำนวณตำแหน่งแรกบนฉากจากแนวกึ่งกลางที่แถบสว่าง ของแสงทั้งสอง ซ้อนทับกันพอดีนะครับก็หมายความว่า มันมีช่องเปิดคู่ นะ ในปัญหานี้ก็คือบอกว่ามีช่องเปิดคู่ นะ มีช่องเปิดคู่เสร็จแล้วเราให้แสงที่มีความยาวคลื่น400นาโนเมตร นะ400นาโนเมตรก็จะประมาณสีม่วง นะครับ400นาโนเมตร กับแสงที่500นาโนเมตร500นาโนเมตรจะประมาณ สีเขียวนะครับ500นาโนเมตรฉายไปพร้อมกันแล้วให้มันไปตกบนฉาก ให้ไปตกบนฉากแล้วพบว่ามันมีตำแหน่งที่ ไอ้สีเขียวกับสีม่วงเนี่ย มันตกที่ตำแหน่งเดียวกันพอดี นะครับสีเขียวกับสีม่วงเนี่ยมันตกอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันพอดี ถามว่า ระยะจากแนวกลาง ไปถึง ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งที่มันตก พร้อมกันพอดีเนี่ยตกที่เดียวกันพอดีเนี่ย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับทีนี้ไอ้ตรงระยะจากแนวกลางเนี่ยคราวที่แล้วรู้สึกผมจะพูดข้ามไปแต่ถ้าใครไปดูในเลคเชอร์วิดีโอเลคเชอร์ผมเนี่ยนะมันก็จะมีสูตรตรงนี้อยู่แล้วหรือในหนังสือก็มีเหมือนกันก็คือเรารู้ว่า ตำแหน่งที่เกิดแถบสว่าง นะครับ ตำแหน่งที่เกิดแถบสว่าง สูตรของมันคือ y มีค่าเท่ากับ m lambda d ส่วน d นะครับ m lambda d ส่วน d เมื่อ d ในที่นี้ คือระยะห่างระหว่างช่องเปิด ส่วน d ใหญ่ คือ ระยะจากช่องเปิดถึง ฉาก นะครับ d ใหญ่คือระยะจากช่องเปิดถึงฉาก ทีนี้ปัญหานี้ก็คือคุณจะพบว่าไอ้แสงสีม่วงมันก็จะมีแลมด้าค่าหนึ่ง ใช่ไหมครับแสงสีม่วงเนี่ยมันก็จะมีค่าแลมด้าค่าหนึ่งซึ่งเขาบอกมาแล้วว่า400นาโนเมตรแสงสีเขียวก็จะมีแลมด้าค่าหนึ่งก็จะมีค่า500นาโนเมตรนะครับ ค่า <coughs> y มันก็จะขึ้นกับแลมด้า ใช่ไหมครับ d กับ d d ใหญ่กับ d เล็กนี่เท่ากันเพราะว่าช่องเปิดคู่เดียวกันและฉากเดียวกันเพราะฉะนั้น d ใหญ่กับ d เล็กเท่ากัน นะฮะส่วน m ตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าเป็นลำดับเท่าไหร่ทีนี้ เขาบอกว่าให้คำนวณตำแหน่งแรกบนฉากจากแนวกึ่งกลาง นั่นหมายความว่า ค่า m นี้ ของทั้งสีม่วงและสีเขียวจะต้องเป็นค่าน้อยที่สุดถูกไหมครับจะต้องเป็นค่าน้อยที่สุดที่ทำให้ y ของสีเขียวกับ y ของสีม่วงมีค่าเท่ากัน นะครับนั่นก็คือ เราจะต้องได้ว่า สมมุติผมเรียก y ของสีม่วงเป็น y 1 y ของสีเขียวเป็น y 2นะครับเราจะต้องได้ว่า m1 lambda 1 d ส่วน d จะต้องเท่ากับ นะ m2 lambda 2 d ส่วน d ไอ้ d ใหญ่ d เล็กเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับแต่เราจะต้องหาค่า อะไรที่ ค่า m1 กับ m2 น้อยที่สุดที่ทำให้สองข้างของสมการนี้มันเท่ากัน นะครับน้อยที่สุดที่จะทำให้มันเท่ากัน นะครับ เสร็จแล้วพอเรารู้ m1 กับ m2 แล้วเราก็เอาตัวใดตัวหนึ่งไปแทนในสูตรนี้เราก็จะได้ค่า y ออกมานะเพราะฉะนั้นลองดูจากสมการนี้ว่า m1 กับ m2 น้อยที่สุดค่าอะไรที่จะทำให้ไอตัว สองข้างของสมการนี้มันเท่ากัน นะครับนั่นคือข้อ2นะ ข้อ3เขาบอกว่าทำการทดลองแทรกสอดจากช่องเปิดคู่ในน้ำนะประเด็นอันนี้คือในน้ำลวดลายการแทรกสอดจะเป็นอย่างไรเทียบกับอากาศก็คือจะห่างกันมากขึ้นจะอยู่ใกล้กันมากขึ้นไม่เกิดลวดลายหรือไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดลวดลายเหมือนเดิมแต่ในน้ำในอากาศเหมือนกันไม่เกิดลวดลายหมายความว่าพอใส่ในน้ำปุ๊บลวดลายหายไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะตอบอันนี้ได้ ก็ใช้สูตรเมื่อกี้เนี้ย นะ y มีค่าเท่ากับ m lambda d ใหญ่ส่วน d เล็ก ในที่นี้เขาบอกว่าการทดลองเนี้ยทุกอย่างเหมือนกันเขาไม่ได้บอกว่าการทดลองนี้เปลี่ยนแปลงนะครับมีความแตกต่างอย่างเดียวคือในน้ำกับในอากาศ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เปลี่ยนไปเมื่อเราทำการทดลองในน้ำกับในอากาศ คืออะไรครับ แลมด้า ถูกไหม แลมด้าในอากาศกับในน้ำไม่เท่ากัน นะครับแลมด้าในอากาศกับในน้ำไม่เท่ากัน ถ้าสมมุติเราประมาณว่า ค่าดัชนีหักเหของอากาศมีค่าเท่ากับ1เราจะได้ว่าค่าแลมด้าในน้ำ จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ ค่าแลมด้าในน้ำจะมีค่าเท่ากับค่าแลมด้าในอากาศ คูณหรือหารกับอะไร ความยาวคลื่น เมื่อมันขึ้นอยู่ในน้ำมันจะมากขึ้นหรือน้อยลง นะถ้านึกไม่ออกนะครับถ้านึกไม่ออกดูจากสูตรนี้ V เท่ากับ F แลมด้า นะครับ มันเป็น ประเด็นที่สำคัญคือเวลาคลื่นเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างชนิดกันเนี่ย ความเร็วเปลี่ยนความยาวคลื่นเปลี่ยนแต่สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนเลยคือความถี่ นะครับ เมื่อ ความถี่เนี่ย ไม่เปลี่ยน เมื่อคลื่นเนี่ยวิ่งผ่านตัวกลางต่างชนิดกันเพราะฉะนั้นถ้าความถี่ไม่เปลี่ยน นะครับถ้าความถี่ไม่เปลี่ยน ถ้าความเร็วเพิ่ม แลมด้าจะต้องเพิ่ม ถ้าความเร็วลดแลมด้าจะต้องลด แต่เรารู้ว่าความเร็วแสงเนี่ยในสุญญากาศมันสูงสุดความเร็วแสงในอากาศเนี่ยประมาณว่าเท่ากับความเร็วแสงในสุญญากาศเพราะฉะนั้นความเร็วแสงในน้ำจะต้องเป็นไงครับ ลดลง ถ้ามันลดลงแสดงว่าแลมด้าจะต้องเป็นไง ถ้าความเร็วแสงในน้ำเนี่ยลดลงความถี่เท่าเดิมแลมด้าจะต้อง ลดลงด้วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น แลมด้าในน้ำจะลดลงเมื่อเทียบกับแลมด้าในอากาศเราก็บอกได้เลยว่า ความยาวคลื่น ในน้ำจะมีค่าเป็น ความยาวคลื่นในอากาศหารด้วยดัชนีหักเหของน้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อแลมด้าลดลง y มันจะเป็นยังไง แล้ว เมื่อ y เปลี่ยน ระยะห่างระหว่าง แถบสว่างกับแถบมืดระหว่างแถบสว่างเนี่ยนะครับ ลวดลายการแทรกสอดไม่ก็คือระยะห่างระหว่างไอ้แถบที่เกิดการแทรกสอดเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะเพิ่มขึ้นจะลดลงจะเท่าเดิมหรือว่ามันหายไปเลย นะครับอันนี้ลองตอบดูนะคำตอบจะอยู่ที่สูตรนี้ y เท่ากับ m lambda แล้วก็ lambda ในน้ำจะลดลงนะครับตามความสัมพันธ์นี้นะครับ เอา3ข้อก่อนแล้วกันนะข้อ4เดี๋ยวจะทำไม่ทันนะเวลาเหลืออีกประมาณ10กว่านาทีนะครับเอา3ข้อก่อนแล้วกันเดี๋ยวข้อ4ผมค่อยเฉลยให้ดูทีเดียวนะครับ อ่ะลองดูนะครับเวลาที่เหลือลองทำ3ข้อนี้ดูว่าได้ไหม